สวัสดีครับช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็มครับ วันนี้ครับเรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ครับชุด on grid นะครับ
มันต้องเอาแผ่นนี้ออกนี่
ห้ากิโลวัตต์สามเฟสนะครับวันนี้เราติดตั้งที่
โอ้อันนี้อย่างอ่ะ
หมู่บ้านฮาบิแททครับผม superhighway ครับ
อันนี้อย่าง มันคืออย่าง
วันนี้เราติดตั้งที่บ้านคุณน้ำฝนนะครับ
คานได้แล้ว
ชุดนี้ครับช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ
คานอย่างอยู่นี่วะ
เป็นชุด on grid ยี่ห้อ PSI ครับครบเซตเลยนะครับ
คานหมดได้
วันนี้เราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับทั้งหมด สิบแผงครับ เนี่ยชุดนี้ช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ วันนี้เป็นหลังคา
ขึ้นคานไหนแฮม
ซีแพคนะครับแผ่นเรียบครับ
จะได้เอาแผ่นลงไป
เนี่ยก็จะติดตั้งยากหน่อยนะครับเพราะว่าที่หมู่บ้านฮาบิแทคครับ
เนี่ยมันเป็นคานเนี่ยนี่เนาะ
จะยึดน็อตทุกตัวครับ ตามแนว รอนหลังคานะครับตรงที่แปครับจะยึดทุกแผ่นครับเราต้อง
มันเล็กนี่มันเป็นแนวลวดไปได้อะ
ลงไปตัด ตัวน็อตที่ใต้หลังคาครับให้ ให้เราเราเปิดหลังคาได้นะครับ
เออเล็กนี่กะมาใส่ลูกแคมมาได้เนี่ย
ครับเสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัว loop clamp ลงไปครับตามช่อง ที่เราเปิดแผ่นหลังคานะครับ นี่ครับตัวนี้ครับตัว loop clamp ครับจะไว้ยึดจับบน หลังคา ซี แพ็ค ล้อนคู่ หรือว่า ซี แพ็ค แผ่นเรียบนะครับใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับนี่ครับ ขั้นตอนการยึดตัว loop clamp นะครับนี่ครับตัว loop clamp จะหนีบครับเวลาเรายึดน็อตลงไปครับ ตรงนี้จะเป็นตัวแปรครับแปรวิ่งยาวครับนี่ครับวิ่งยาวไปสุดนู่นเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัว loop clamp ครับ เข้าไปเกี่ยวครับ นะครับเกี่ยวตรงตรงที่ตัวแปรนะครับ นี่ครับตัวแปรครับนี่เกี่ยวครับ นี่เสร็จแล้วก็จะยึด ใช้สว่านครับยึดลงไปครับให้แน่นหนาครับแบบนี้ครับ นี่ครับแล้วก็จะล็อกครับให้แน่นครับประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวขั้นตอนนี้เรากำลังทำการวัดระยะครับที่เราจะติดตั้งตัว loop clamp ครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังทำการ วัดระยะเพื่อเปิดแผ่นหลังคานะครับวันนี้เราจะตั้งทั้งหมดสิบแผงครับ นี่ครับหมู่บ้านฮาบิแทคครับที่นี่เราทำแล้วสามหลังนะครับ นี่ครับหลังหลังนู้นครับก็ติดตั้งไปแล้วนะครับ แล้วก็หลังตรงนี้ครับ ห้ากิโลวัตต์เหมือนกันครับ
เอาเล็กอันนี้พอเสร็จนะ
ติดตั้งให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับระบบโซลาร์เซลล์ on grid ครับประหยัดคุ้มค่าคืนทุนแน่นอนครับ นี่ครับก่อนจะเลือกติดตั้งโซลาร์เซลล์แต่ละระบบนะครับ ต้องเช็คดูครับว่าความจำเป็นเราต้องการใช้โซลาร์เซลล์ตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางคืนนะครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับ กำลังทำการวัดระยะนะครับ ที่จะติดตั้งตัว loop clamp ลงไปครับ นี่ครับ ครับขั้นตอนการยึด loop clamp นะครับ นี่ครับ เปิดแผ่นหลังคาครับเสร็จแล้วก็กรีดแผ่นฟอยล์ครับนิดหน่อยครับ เสร็จแล้วใส่ตัว loop clamp ลงไปครับ นี่ครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็เกี่ยวครับ นี่เสร็จแล้วก็ยึดน็อตลงไปครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับก็จะแน่นหนาแบบนี้ รับรองครับว่าไม่มีหลุดครับ ยึดกับตัวแปรนะครับตัวนี้ครับนี่ครับ หนีบตัวแปรไว้เลยนะครับ นี่ครับเราก็จะทำแบบนี้ครับทุกขั้นตอนครับทุกตำแหน่งครับ นี่ครับตอนนี้กำลังทำการเปิดแผ่นหลังคาครับแล้วก็ยึดตัวลูปแคมครับ เนี่ยครับตรงนี้ครับเราทำการตัดแต่งเจียแผ่นหลังคาครับนิดหน่อยครับเพราะว่าที่ จะเอาสายออกมาครับช่องนี้ครับ เพื่อที่จะ เชื่อมต่อชุดสาย พี วี กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับนี่ครับต้องตัดแต่งเจียนิดหน่อยครับไม่ให้ แผ่นหลังคาทับกับสายนะครับ ตัดแต่งเจียครับแผ่นหลังคาครับ ตรงมุมครับนิดหน่อยครับเพื่อที่จะเอาสายออกมานะครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับตรงตำแหน่งครับที่เรายึดตัวลูปแคมลงไปครับก็จะแน่นหนาครับแต่หลังคาไม่โก่งขึ้นมานะครับต้องเรียบเนียนเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับ กำลังทำการยึดตัวลูปแคมนะครับ นะครับ ตอนนี้กำลังทำการยึดตัวลูปแคมนะครับนะครับ
เฮ้ยขึ้นแล้ว
ยึดน็อตทุกแผ่นครับหมู่บ้านฮาบิแทคครับ
เหลืออยู่เจ็ดอัน
ติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็จะยากหน่อยครับแต่ว่าทำได้ครับเราเปิดแผ่นหลังคาเฉพาะที่เรา จะยึดตัวลูปแคมลงไปเท่านั้นนะครับ นะครับ เราต้องไปตัดน็อตด้านล่างนะครับบนฝ้าครับ
เออนี่คืออย่าง
ก่อนที่จะยึดตัวลูปแคมลงไปครับ หลังคาแน่นมากครับ
มันเอากาวยอดเลย
ขั้นตอนนี้ครับเราทำการยึดลูปแคมนะครับครบทุกตำแหน่งแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะนำรางเลียวครับขึ้นมายึดติดกับตัวลูปแคมที่เรายึดไว้นะครับ นี่ครับทุกตำแหน่งครับเราเช็คชัวร์ครับมันแน่นหนาครับ แผ่นหลังคาต้องไม่โก่งขึ้นมาครับนี่ครับต้องเรียบเนียนเหมือนเดิมครับนี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะติดตั้งชุดรางเลี้ยวนะครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการยึดรางเลี้ยวนะครับ เข้ากับตัวลูปแคมครับที่เรายึดไว้ครับ นี่ครับตัวลูปแคมครับจะยึด ติดกับรางเลี้ยวครับ แน่นหนาครับชุดนี้ครับ ระยะห่างก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ระยะห่างความถี่ของตัวลูปแคมครับที่ยึดกับรางครับ นี่ครับเนี่ยตอนนี้กำลังทำการติดตั้งชุดรางเดียวนะครับ แล้วก็เราก็จะเดินท่อ ใต้หลังคาครับบนฝ้าเพดานครับ ตอนนี้กำลังทำการเดินท่อครับ เนี่ยครับขั้นตอนนี้ครับเราทำการยึดรางเลียวครับเสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเดินท่อด้วยนะครับ เดินท่อใต้หลังคาครับบนฝ้าเพดานนะครับ นี่ครับ บนฝ้าเพดานครับนี่ครับใต้หลังคาครับเดินท่อนะครับ
ดึงไปติ๊กติ๊กมาเฮ้ย
นี่ครับขั้นตอนนี้ครับ เราทำการร้อยสายนะครับ ตอนนี้เราติดตั้งครับเดินท่อครับเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้กำลังทำการร้อยสายนะครับ วันนี้ครับเราติดตั้ง สาย พี วี ครับสองสตริงครับ
คิวดึงเลย
สายโซลาร์เซลล์ครับสีแดงสองเส้นสีดำสองเส้นนะครับ เป็นสายเบอร์สี่ square mil นะครับ
ไป ไป
ทนแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์ครับวันนี้เราติดตั้งสองสตริงครับ
ไป
สตริงละ ห้าแผงนะครับ ก็สองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ
ฮะ
นี่ครับสาย พี วี ยี่ห้อ พี เอส ไอครับทนแรงดันได้สบายครับ
ยังยังไปเลยเอาอย่างพอล้างอย่างพอ
นี่ครับชุดนี้เป็นสายกาวครับสายทองแดงเบอร์สิบนะครับ นี่ครับตอนนี้กำลังทำการร้อยสายนะครับจาก บน หลังคาครับลงไปที่ชุดควบคุมนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ครับเราทำการร้อยสายครับมาถึงตรงตำแหน่งแล้วนะครับ นี่ครับ ใต้หลังคาครับบนฝ้าเพดานครับเดินเป็นท่อเหล็กครับเสร็จแล้วก็ ใส่เฟกครับลงมาที่ตำแหน่งนะครับเสร็จแล้วดึงหลังคาครับลงมาปิดครับ
โอ้โห
นะครับตรงนี้ครับเราตัดแต่งเจียไว้แล้วนะครับ นี่ครับปิดทับเลยครับนี่ ไม่ทับสายนะครับนี่ครับตรงนี้ครับ นี่ครับเพื่อความปลอดภัยครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะอยู่บนหลังคาครับ ไม่โดนแดดไม่โดนฝนไม่โดนน้ำนะครับ ตรงนี้ครับนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการร้อยสายนะครับ ลงไปที่ตำแหน่งเรียบร้อยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ เราทำการเข้าหัว ซี โฟร์ ครับเพื่อเชื่อมต่อชุด สาย พี วี เข้ากับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับ กำลังทำการเข้าหัว ซี โฟร์ ครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วลบนะครับ สายสีดำครับ นี่ครับต้องเข้าหัว ซี โฟร์ เป็นตัวผู้นะครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ครับฝั่งขั้วลบจะเป็นตัวเมียนะครับนี่ครับ นี่ครับเสียบ pin เข้าไปครับที่คีมย้ำครับ เสร็จแล้วย้ำหัวให้แน่นครับ เสร็จแล้วเช็คครับ นี่ครับ เช็คที่หัวครับ นี่ครับ แน่นหนาครับ เสร็จแล้วใส่หัว ซี โฟร์ เข้าไปครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วลบนะครับ เข้าหัวตัวผู้ครับ นี่ครับดันเข้าไปให้สุดนะครับ นะครับ เสร็จแล้ว หมุนออกมาเช็คครับ นะครับดันเข้าไปให้สุดนะครับ เสร็จแล้วจะดึงไม่ออกครับ นี่ครับใส่ยางรองกันน้ำครับ ใส่ล็อกท้ายครับ นี่ครับขั้นตอนการล็อกหัว ซี โฟร์ ครับ ฝั่งด้านหัวครับ อยู่กับที่ครับ หมุน ด้านท้ายครับ นี่ครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ฝั่งขั้วลบครับนี่ครับเข้าหัวตัวผู้ครับนี่ครับตัวผู้จะมีเดือยครับ
ในกระเป๋า
เช็คพินด้านในครับนี่ครับเห็นพินครับสีเงินเงินครับ นี่ครับตัวผู้จะมีเดือยนะครับ เสียบเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์นะครับขั้วลบครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ฝั่งนี้ครับ อีกฝั่งหนึ่งครับเป็นขั้วบวกครับ ฝั่งขั้วบวกครับจะเข้าหัวตัวเมียนะครับ ตัวที่แผงโซลาร์เซลล์ครับ ฝั่งขั้วบวกจะเป็นตัวผู้ครับ ก็จะเสียบเข้ากันได้พอดีครับ เนี่ยครับใส่พินเข้าไปที่คีมย้ำนะครับ เสร็จแล้วสอดสายเข้าไปครับที่ช่องครับ นี่ครับ นี่ครับย้ำหัวให้แน่นครับ เช็คที่รอยย้ำครับนี่ครับ ลองเช็คอีกทีครับ ลองดึงดูครับ นี่ครับ ดึงดูครับแน่นหนาครับ เสร็จแล้วใส่หัวซีโฟเข้าไปครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับ เสร็จแล้วเช็คครับ ถ้าดันสุดแล้วจะดึงไม่ออกครับ ใส่ยางรองกันน้ำครับ ล็อกท้ายครับ นี่ครับด้านตรงหัวอยู่ที่เดิมนะครับ ล็อกท้ายครับ นี่ครับ ล็อกให้แน่นหนาครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการเข้าหัวซีโฟนะครับ วันนี้เราเข้าหัวสอง string ครับ ฝั่งนี้ขั้วบวกครับ นี่ครับหัวตัวเมียครับ เช็ค pin ด้านในครับ เช็คตัวล็อกท้ายครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับผมขั้นตอนการเข้าหัว ซี โฟ นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ เราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนนะครับแผงห้าร้อยแปดสิบวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ bifacial ครับแผงรุ่นใหม่ครับรับแสงสองด้านนะครับด้านนี้ด้านหลังครับนี่ครับด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้าครับ รับแสงได้ทั้งสองด้านนะครับแรงดันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โวลต์นะครับตอนที่วัดอยู่ด้านล่างครับ ตอนนี้ได้ สี่สิบสี่ โวลต์นะครับนี่ครับ รับแสงด้านหลังนะครับตรงนี้ครับก็แรงดันก็ได้เหมือนกันครับผลิตไฟได้สองด้านนะครับเช็คชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก่อนจะทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้เราติดตั้งทั้งหมดสิบแผงครับก็จะวัดทั้งหมดสิบแผงเลยนะครับแผงรุ่นใหม่ครับ bifacial ครับได้ฉลากเบอร์ห้าครับจากกฟผครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับได้ห้าดาวครับผลิตไฟได้เต็มประสิทธิภาพนะครับเป็นแผงรุ่นใหม่ครับ tier หนึ่งครับ tier one ครับผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับผมนี่ครับ ก่อนจะขึ้นติดตั้งครับเราต้องวัดทั้งหมดก่อนขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับเช็คชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ตอนนี้กำลังจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ มาแล้วครับแผงโซลาร์เซลล์ครับแผ่นที่หนึ่งครับ
ผมผมอยู่ลุ่มกะ พี่อยู่ลุ่ม
นี่ครับแผ่นที่หนึ่งครับ นี่ครับ ตัวยึดจบของแผงนะครับจะยึดแผ่นแรกและแผ่นสุดท้ายครับเรียกว่าตัว end clamp นะครับ จะไว้ใส่แผ่นแรกและแผ่นสุดท้ายนะครับตรงขอบครับ
ผม
นี่ครับใส่ end clamp ครับ
มันคัดง่ายไงรางเนี่ยแล้วเผื่อกลางสามสิบ
นี่ครับ
หมู่บ้านนี่นะ
นี่ครับตัว end clamp ครับจะยึดจบของแผงครับจะยึดประมาณนี้ครับนี่ครับ ยึด หมุดเล็กๆครับอยากลงที่ขอบรางครับยึดหมุดเล็กๆอยากลงที่ขอบแผงครับ นี่ครับ อุปกรณ์ mounting พี เอส ไอ ครับจะมีหมุดเล็กๆนะครับนี่ครับอยากลงที่ขอบรางครับอยากลงที่ขอบแผงนะครับ นี่ครับแผ่นที่หนึ่งครับขึ้นมาแล้วครับ นะครับแผ่นที่สองครับขึ้นมาแล้วครับ วันนี้ครับเราติดตั้งทั้งหมดสิบแผงนะครับ วันนี้ครับเราต่ออนุกรมกันทั้งหมดห้าแผงนะครับสองสตริงครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ ล็อกหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับ ให้อยู่ใต้แผงนะครับ ไม่ให้โดนแดดไม่ให้โดนฝนโดยตรงนะครับเพื่อความปลอดภัยและยืดอายุการใช้งานครับ นี่ครับ นะครับช่วงต่อ แผงโซลาร์เซลล์ครับก็ใช้เป็นตัว mid clamp ครับ ล็อกระหว่างแผงครับนี่ครับ นี่ครับ
ขึ้นหน่อย
ตัวนี้ครับอุปกรณ์ mounting พี เอส ไอ ครับทำสำเร็จครับ นี่ครับทุกแผ่นครับแล้วก็เล็งระยะครับเล็งแนวเชือกครับ เนี่ยเราใช้แนวเชือก N ครับ
เนี่ยหัวนี่มันจะง่ายไงที่ตรงเนี่ย ยากเดี๋ยวทำให้ดู
นี่ครับ
อยู่ที่คนเป็น
แผ่นที่สองครับเสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับอุปกรณ์ mounting พี เอส ไอ ครับนี่ครับตัว mid clamp ครับยึดระหว่างแผงครับ เราก็จะทำแบบนี้ครับทุกแผ่นครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับแผ่นที่สามครับขึ้นมาแล้วครับ แผ่นที่สี่ครับขึ้นมาแล้วครับ มาแล้วครับแผ่นที่ห้าครับ ทุกแผ่นครับแล้วก็ทำเหมือนเดียวกันทุกขั้นตอนนะครับ
เอาพอได้มาดึงไว้เพื่อนสักหน่อย ก็พอได้ก็มาดึงไว้เพื่อนสักหน่อยเลยพี่ต่างกับมวลอยู่อะ
นี่ครับตัว mid clamp ครับ
หนึ่งสองสาม
ทุกแผ่นครับเราเราเราเล็งระยะนะครับเล็งแนวเชือกครับ
อย่างที่ขึ้นหน่อย แถมแถม แถม โอเคล็อก
นี่ครับ
แล้วล็อกมันดึง
เสร็จแล้วครับแผ่นที่สี่ครับ
มันดึงเข้าหา
แผ่นที่ห้าครับมารอแล้วครับ นี่ครับแผ่นที่ห้าครับครบแล้วครับหนึ่งสตริงครับ นะครับสตริงที่สองกำลังจะขึ้นมานะครับตอนนี้ครับแผ่นที่ห้าจบไปแล้วครับแผ่นที่หกกำลังจะมาครับ
โอ้โห
ขึ้นมาแล้วครับ แผ่นที่หกครับ
เจ้าทำเส้นปะเดี๋ยวมันต้องหลอกกัน
เนี่ยทุกแผ่นครับแล้วก็ทำเหมือนเดียวกันทุกขั้นตอนนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับก็ล็อก cable tie ครับ นะครับช่วงต่อหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับไม่ให้โดนแดดไม่ให้โดนฝนโดยตรงนะครับ เนี่ยแผงรุ่นใหม่ครับ bifacial ครับรับแสงสองด้านนะครับวันนี้เป็นหลังคา ซี แพ็ค แผ่นเรียบครับก็สะท้อนแสงได้นิดหน่อยนะครับ ก็ผลิตไฟเพิ่มได้ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งแผ่นที่หกนะครับ มาแล้วครับแผ่นที่เจ็ดครับ
สามารถ
นะครับตอนนี้ครับแผ่นที่แปดครับ
มันชื่ออะไร
นี่ครับครับตอนนี้ครับแผ่นที่เก้าครับ
ผมใจยางยืดอย่างนี้อย่างนี้ได้ งั้นเลือกยี่ดู
อันนี้รุดละอันนี้รุดละ อะไรวะ
แผ่นที่เก้าครับเสร็จเรียบร้อยครับ
เฮ้ยสุดท้ายเลยเว้ย ใจไปดีนะ
ได้วัน ผมขอจะวางแผนจะได้พี่เล่นก้อยอ่ะ
มาแล้วครับแผ่นที่สิบครับ แผ่นสุดท้ายของวันนี้ครับนี่ครับขึ้นมาแล้วครับ
เดี๋ยวขึ้นมาก่อน
คนมันนัก
นี่ครับ แผ่นที่สิบครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็รัด cable tie ครับ ให้ชุดหัว ซี โฟร์ ครับไม่โดนแดดไม่โดนฝนโดยตรงนะครับ เพื่อความปลอดภัยและยืดอายุการใช้งานนะครับ cable tie ครับ ทนองศาได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศานะครับอยู่ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับองศาไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ อายุการใช้งานก็จะยาวนานครับถ้าไม่มาดึงครับจะอยู่ตรงนี้ตลอดไปครับ นี่ครับ cable tie เราใช้อย่างดีนะครับ ไม่มีหลุดแน่นอนครับ นี่ครับตรงนี้ครับตรงช่วงต่อระหว่างแผงครับ ก็จะเป็นตัวมีด clamp ครับ นี่ครับตัวล็อกระหว่างแผงนะครับตัวมีด clamp ครับ เออเนี่ย
ล็อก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 
นี่ครับ สุดท้ายของวันนี้ครับนะครับถ้าตรงก็ล็อกเลยครับ
อู้อย่างนักวะ
นี่ครับ
พี่พี่อาพี่ขึ้นหน่อย อืม
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับ
จะว้าว
สิบแผงนะครับตอนนี้ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเชื่อมต่อชุดสายกาวครับเข้ากับตัวล็อกกาวนะครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการเชื่อมต่อชุดสายกาวนะครับเข้ากับชุดรางเดียวนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับ ชุดรางเดียวครับก็จะใส่ตัวล็อกกาวครับเข้าไปครับ นี่ครับก็จะทรงประมาณนี้ครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็ล็อกลงไปครับ นี่ครับแน่นหนาครับตัวนี้ครับตัวล็อกสายกาวครับมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลงที่ขอบรางนะครับตัวนี้ N-clamp ครับมีหมุดเล็กๆเอาไว้อยากลงที่ขอบรางเหมือนกันนะครับตัวนี้อยากลงที่ขอบแผงครับชุดนี้ครับจะสื่อถึงกันหมดนะครับเวลามีฟ้าผ่าใกล้ๆครับหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับไม่ทำอันตรายกับผู้ใช้งานครับอุปกรณ์ก็จะได้ไม่พังเสียหายนะครับ นี่ครับตอนนี้กำลังทำการเชื่อมต่อชุดสายกาวนะครับ วันนี้ครับเราใช้สายทองแดงเบอร์สิบนะครับ นี่ครับเป็นสายกาวครับ เพื่อเชื่อมต่อชุดรางเดียวครับกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตามมาตรฐานการไฟฟ้าครับใช้สายเบอร์หกขึ้นไปนะครับ นี่ครับก่อนที่เราจะ ล็อกสายกาวลงไปครับต้องปอกเห็นสายทองแดงก่อนนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็ล็อกลงไปที่ตัวล็อกกาวครับ นี่ครับแน่นหนาครับเสร็จแล้วก็ล็อกด้านล่างครับ ล็อกทั้งแถวข้างบนแล้วก็แถวข้างล่างเลยนะครับตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับปอกให้เห็นสายทองแดงก่อนครับดึงให้ตึงครับ เสร็จแล้วก็ล็อกลงไปครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการยึดสายกาวนะครับนี่ครับ ขั้นตอนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับวันนี้ครับครบสิบแผงแล้วนะครับ งานบนหลังคาครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตู้คอมไบเนอร์และชุดอินเวอร์เตอร์นะครับน้องควบคุมครับ เนี่ยครับขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตู้ combiner ครับแล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ วันนี้เป็นชุดสามเฟสนะครับอินเวอร์เตอร์สามเฟสครับผมห้ากิโลวัตต์นะครับ เนี่ยตอนนี้กำลังทำการเชื่อมต่อชุดสายครับเข้าตู้ combiner นะครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งชุดรางไวเวครับขึ้นไปที่ บนฝ้าแล้วนะครับนี่ครับจ่อแล้วครับตอนนี้กำลังจะทำการสอดสาย พี วี ครับลงมาจากบนหลังคาครับตอนนี้ติดตั้งตู้ combiner ครับ ทำการเชื่อมต่อชุดสายครับจากตู้ combiner เข้าตัวอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับ เชื่อมต่อจากตู้ consumer ครับตู้ไฟบ้านลูกค้าครับเข้าที่ตู้ combiner เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับตอนนี้รอสายจากแผงโซลาร์เซลล์ครับเข้ามาเชื่อมต่อ ที่ชุดควบคุมนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ครับตู้ combiner ครับเบเกอร์ ดี ซี ครับฟิวส์ ดี ซี ครับสายกันฟ้า ดี ซี ครับชุดนี้ควบคุมแผงโซลาร์เซลล์ครับ string ที่หนึ่งครับ ตัวนี้เบเกอร์ ดี ซี ครับฟิวส์ ดี ซี ครับสายกันฟ้า ดี ซี ครับชุดนี้ควบคุม string ที่สองครับวันนี้เราติดตั้งทั้งหมดสอง string นะครับห้ากิโลวัตต์สามเฟสนะครับตัวนี้เป็นเบเกอร์ อาร์ ซี บี โอ ครับเบเกอร์ เอ ซี ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินนะครับตัวนี้เวลามีไฟดูดไฟรั่วครับก็จะตัดวงจรนะครับตัวนี้สายกันฟ้า เอ ซี ครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับตัวนี้เป็น smart meter ครับตัวเช็คการใช้ไฟนะครับเช็คกระแสเช็คแรงดันนะครับตัวนี้เป็นเหมือน ซี ที กันย้อนด้วยครับ นะครับตัวเช็คครับเป็น ตัวจับสัญญาณครับ ซี ที กันย้อนนะครับนะครับตอนนี้เราทำการเชื่อมต่อนะครับชุดสายควบคุมนะครับ เข้าที่ตัวอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดครับตัวนี้เป็น สายชุด ดี ซี ครับ string ที่หนึ่งครับ ดี ซี string ที่สองครับชุดนี้เป็น ซี ที กันย้อนครับกันไฟย้อนกลับนะครับ นี่ครับ Wi-Fi ครับรับส่งสัญญาณครับดูแอปพลิเคชันผ่านมือถือนะครับตัวนี้ครับตัวนี้เป็นชุดไฟ เอ ซี ครับขนานเข้ากับการไฟฟ้าครับค่าโซลาร์เซลล์ครับชุดนี้ผลิตไฟได้ครับจะผลิตไฟครับย้อนเข้ามาที่ ชุดตู้ consumer ครับบ้านลูกค้าครับ นี่ครับ ขนานเข้ากับ ชุดเบรกเกอร์ตัวนี้ครับนี่ครับเกอร์ไฟสามเฟสนะครับชุดนี้ครับ นี่ครับตัวนี้เราคล้อง ซี ที ครับตรงชุดสาย main นะครับการไฟย้อนกลับไปที่การไฟฟ้านะครับเฟส A เฟส B เฟส C นะครับของทั้งสามเฟสเลยนะครับชุดนี้นะครับจะผลิตไฟเท่าที่ใช้งานภายในเท่านั้นนะครับจะไม่มีไฟผลิตไฟเกินนะครับไม่มีไฟย้อนกลับไปที่การไฟฟ้าแน่นอนครับผม นี่ครับตอนนี้เราทำการเชื่อมต่อครับชุดสายครับเข้าที่ชุดอินเวอร์เตอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการทดสอบระบบนะครับนี่ครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับเราทำการทดสอบระบบนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผมตัวนี้ครับตู้ combiner ครับ นี่ครับ เราทำการทดสอบระบบนะครับเช็คสายโซลาร์เซลล์ครับเรียบร้อยครับผมตอนนี้ครับชุดนี้นะครับเราติดตั้งชุดห้ากิโลวัตต์สามเฟสนะครับชุดนี้ประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับวันนี้เราติดตั้งที่หมู่บ้านฮาบิแทคนะครับsuperhighway ครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็นชุด on grid ครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ครับห้าร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ Bifacial ครับแผงรุ่นใหม่ครับรับแสงสองด้านครับทั้งหมดสิบแผงครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ขอบคุณคุณน้ำฝนครับที่เรียกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์อินเตอร์ซิสเต็มครับเราเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับขอบคุณคุณน้ำฝนครับหมู่บ้านฮาบิแทคครับที่เรียกใช้บริการ ทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับผมติดตั้งโซลาร์เซลล์ต้องช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับหลังนี้หลังที่สามแล้วนะครับที่หมู่บ้านฮาบิแทคครับผมขอบคุณครับ